สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังมาสนามบินออลันดา ประเทศสวีเดน ตอนนี้คนก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างเข้าไปทางใน ทางสนามบินเพิ่นกำหนดว่า สามชั่วโมงก่อนเดินทางจั่งเข้าไปใน อ่า เช็คอินได้ เห็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ทางโทรทัศน์ว่า สายการบินแห่งชาติของสวีเดน หลายประเทศทางสแกนเพิ่นประกาศล้มละลาย อืม นักท่องเที่ยวก็เลยหลาย มื้อนี้ก็ถือว่าคนหลายคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮาสิย่างเข้าไปข้างใน เพราะว่าเขาเจ้ามีคันเรือเข้าไป แม่นย่างไปก็เต็มอยู่เห็นบ่พี่น้องเนาะพุ่นน่ะ เฮาย่างมา ย่างมาท่ากะไกลเติบพี่น้อง เดี๋ยวถึงเวลาเฮาก็สิย่างเข้าไป หางยาวขนาด นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ไกลมีไกลก็ต่อคิวยาวเลยนี่ มีแม้นต่อคิวเฮาสนามบินเด้ อันนี้ต่อคิวเฮาบ่อนที่เช็คอินนะแม่พี่น้อง เออก็เฮาสนามบินนั่นล่ะ แต่คนต่อคิวหลายขนาด สองชั่วโมงจักเฮาสิเฮาได้มีได้ ยาวเป็นหางว่าว ยาวเป็นกิโลพี่น้อง คนหลายคักมี มีวี่แววสิเฮาไปข้างในได้ คนหลายคักขนาด ตอนนี้เฮากำลังต่อคิวเฮาไปข้างใน อ๋อ คนหลายคักพี่น้อง คนต่อคิวเฮาไปเช็คอินได้นี่ ก็เลยอยู่ประมาณจัก หน่วยเกือบกิโลได้เด้นี่ ยังมีคันได้ฮอดอยู่ ไกลคักขนาด เบิ่งพุ่นน่ะคนหลายแท้ มานั่งท่าเช็คอินพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาท่าอยู่ทางที่เจ้าหน้าที่เพิ่นกลั่นกรอง ผู้เลอคือสิบินเขาก็เฮ้อเฮาไปก่อน ผู้เลอมีคันได้บินเขาเจ้าก็ยังมีเฮ้อเฮาไปข้างใน เพราะว่ามันแออัด นี่ครับ อันนี้ก็สกอร์ตารางการบิน ผู้เดินทางก็มารอครับ หลายครับ หุ่นหวยอยู่ข้างหน้าทางเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง ผู้เลอมาก่อนหลายชั่วโมงก็ต้องต่อคิวเฮาเด้ เพราะกฎเขาเจ้าว่า อ่า เครื่องออกก่อนสามชั่วโมงเขาเจ้าจังเฮ้อเฮามาข้างใน นี่คันผู้เลอเครื่องมีฮอดสามชั่วโมง เขาเจ้าก็เฮ้อรอข้างนอกจนกว่าประมาณสามชั่วโมงจังสิเฮามาข้างในได้ โอ้ เขาเจ้ากองนักท่องเที่ยวเพื่อมีเฮอมันอ่างข้างหลังจากเฮาเฮามาข้างในสนามบินได้แล้ว เฮาก็มาเช็คอิน กำลังเช็คอินพี่น้อง คนหลายคักขนาดเบิ่งเอาได้นี่ คนหลายอีหลี นี่ขนาดเฮามีคันได้เช็คอิน เจ็ดชั่วโมงนึงจักสิได้มีได้คนหลายคัก เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ คนหลายคักอีหลีได้นี่สนามบินสต็อกโฮล์ม ป๊าดพี่น้อง คนรอเช็คอินเข้าสนามบินหลายคักอีหลีมื้อนี้ ก็คือสิหลายซุมื้อล่ะเพราะว่าเห็นข่าวทางโทรทัศน์เพิ่นว่าประกาศล้มละลายสายการบินสวีเดนจักแม่นมีแม่นทางสแกนดิเนเวีย คนหลายคักอีหลี ต่อคิวคักอืมจักสิได้เดินทางหรือไม่ได้เดินทางเขาเจ้าก็มาต่อต่อคิวในการเช็คอินเฮาเพื่อมาสายมีสิทธิ์ตกเครื่องได้แบบนี้ นี่บรรยากาศสนามบินออลันดาประเทศสวีเดนพี่น้องถ่ายให้เบิ่งรอบๆว่าคนหลายมีหลายเบิ่งเอานะนี่เทิงบ่อนเช็คอินอัตโนมัติบ่อนเคาน์เตอร์บางเคาน์เตอร์ก็มีคันได้เปิดนี่ครับรอบๆสนามบินออลันดาคนเขาเจ้าก็มารอเช็คอินหลายครับพี่น้องอันนี้คือเอ่อเฮามาข้างในเลยเด้นี่คันอยู่ข้างนอกนี่โอ้ยหลายกว่านี้อีกนี่เขาเจ้าเขาเอื้อนเพนเลยก็คัดคนนะแม่พี่น้องนี่เพื่อเบิ่งบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าห้าสิบนาทีสิเทงแล้วพี่น้องยังมีคันได้เช็คเฮาข้างในเลยคนหลายท่าอยู่นี่แหละพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาโลดเข้ามาข้างในเหรอคนหลายขนาดคนน่ะสายการบินสนามบินสต็อกโฮล์มออลันดาเข้ามาแล้วโพดโพมะโม่มาแตงพี่น้องคนหลายคักอีหลีอันนี้ก็ท่าขึ้นเครื่องบินสิไปเมืองต่างๆอันนี้คือเดี๋ยวนี่มาท่าเครื่องบินคนหลายคักพี่น้องเบิ่งหันทางพี่คือเดี๋ยวทางพี่ก็คนหลายคักอันนี้ก็ท่าเครื่องบินนี่เฮาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งว่าสนามบินแต่ละสนามบินคึกคักขนาดมีว่าสนามบินเมืองไทยเมืองนอกนี่คึกคักอีหลีพี่น้องเพราะว่าโควิดมัน สองสาม ปีแล้วดิคนเขาก็เยอะเที่ยวเนาะเขาเจ้าก็เลยเดินทางหลายบ่อนที่เขาเจ้านั่งชมวิวเบิ่งสนามบินเบิ่งเครื่องบินอันนี้ก็บ่อนพักเด้นี่บ่อนพักที่ผู้โดยสารซื้ออาหารมาเขาเจ้าก็สิมีบ่อนเล่นอินเทอร์เน็ตบ่อนชาร์จแบตนี่พี่น้องเดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งเครื่องบินนี่โอ้บรรยากาศดีครับที่เขาเจ้าเตรียมไว้พูดเห็นว่าพี่น้องทางนี้ก็สิเป็นห้องอาหารร้านอาหารที่เขาเจ้าซื้อมาก็มานั่งกินเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งว่าเขาเจ้าซื้อมาแล้วเอ็ดเพลอกินในตู้บริจาคพี่น้องเบิ่งตู้บริจาคโอ้หลายประเทศนี่อันนี้สภากาชาดสามารถบริจาคได้ตั้งไว้ตรงนี้เพื่อมาเยอะล้มบุญก็ล้มได้ นี่พี่น้องพุ่นน่ะ คนก็ทยอยย่างมาเรื่อยๆพุ่นไกลขนาด หลังจากเฮาเฮามาข้างในซื้อของเสร็จแล้ว บ่อนนี้ก็เป็นร้านอาหารก็เริ่มว่างแล้ว ประชาชนนักท่องเที่ยวก็เดินทาง พยายามขึ้นเครื่องทยอยขึ้นเครื่องเบิดแล้ว เฮาก็กำลังสิไป บ่อนเช็กอินพี่น้อง บ่อนนี้เขาเจ้าก็ เฮ็ดไว้ต้อนรับ นักท่องเที่ยว คนเดินทาง โอ้ เขาเจ้าไอเดียดีพี่น้อง บ่อนชาร์จแบตบ่อนเล่นอินเทอร์เน็ตฟรี สนามบิน ออลันดานี่เล่นเน็ตฟรีเด้พี่น้อง
สายการบินสวิสนี่ เครื่องบินลำนี้กำลังออก พูนอันนั้นก็สายการบิน อ่าเขาเรียกว่า low cost นี่โซนนี้น่าสิเป็น low cost เพราะเครื่องบินลำมีใหญ่ไหม โอ้ นี่นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังสิเอาเครื่องบินออกจากรันเวย์กำลังสิขึ้นแท็กซี่ แม่นบ่ใช้ซับถืออีบ่ นี่ครับ เจ้าหน้าที่กำลัง ย่างพาเครื่องบิน ออกจะงงช้างแล้ว บ้านเฮาเอิ้นงงช้างอันนี้ นี่กำลังไปพี่น้อง หน้าฮ้อนตอนนี้หน้าฮ้อนยุโรป นักท่องเที่ยวก็หลายคนก็หลาย ถึงย่านโควิดก็ย่าน ถึงอย่าไปก็อย่าไป เอา ถึงโควิดถึง พะเลอหลายๆอย่างก็คะเข้ากันไปพี่น้อง นี่เฮาจังสิได้เครื่องบินกำลังออกพี่น้อง เออ มันเลี้ยวแบบนี้เนาะเครื่องบินเนาะ เพิ่งเคยเห็นเครื่องบินเลี้ยวนี่แหละ นั่นน่ะ ปกติมันสิมีรถลากเด้ อันนี้ผัดคือมีเห็นรถลาก โอ้ลากไปเมื่อกี้นี่เนาะ ลืมลืมพี่น้องลืมลืม อืม นี่ไปแล้ว สายการบิน แล้วฉันจะพาไป เบิ่ง ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อืม โอ้นะไปแล้วนี่ อันนี้ก็ บ่อนที่เฮานั่งกินกาแฟพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง กาแฟสนามบิน แซ่บดีกาแฟสนามบินมีธรรมดาดิ อืม แก้วเราเป็นร้อยพี่น้อง นี่ นี่กาแฟสนามบินให้เบิ่งนี่ เออ มันมืดเนาะ เดี๋ยวมีเห็น อ่ะมีเป็นเพอเดี๋ยวมีเห็นกะ อ้าวลำนี่ก็ออกอีกแล้วพี่น้อง นี่ มีมีเพื่อดอนั่งถ่ายเครื่องบินให้พี่น้องเบิ่ง ว้างมื้อนี้อยู่สนามบิน มาตั้งแต่เช้าแล้วเดินทาง จักสิเอ็ดผีเหลือ กะ ถ่ายเล่นๆนี่นะพี่น้อง เพื่อพี่น้องเยบเห็น เพื่อพี่น้องเยบเบิ่ง ลำนี้น้อยลำนี้พี่น้องสิเว้าฟัง คันเฮานั่งนี่โอ้ยหลุมอากาศนี่ตกนี่เป็นตาย้านแท้สั่นพุ้นดิ เครื่องบินลำน้อยน่ะ มีคือเครื่องบินลำใหญ่เด้ ลำใหญ่นี่ตกหลุมอากาศก็ สั่นค่อยๆ แต่ลำนี่น้อยนี่โอ้ยตกนี่วืบวืบหัวใจสิวายพี่น้องคันเธอเคยนั่งวะ นี่ เครื่องบินลำนี้มีใหญ่พี่น้องนี่ลำนี้ลำนี้น้อยนี่ นี่พี่น้องนี่ลำน้อยเด้นี่ลำนี้ คันเฮานั่งนี่ว้ายเป็นตาย้านแท้ มีเพื่อเคยนั่งอยู่บ่ลำน้อยๆแบบนี้เว้าให้ฟังหน่อยพี่น้อง อืมเป็นตาย้านนี่ ลำอื่นใหญ่ลำนี้น้อยเครื่องบินเจ็ต เขาเอิ้นเครื่องเครื่องบินเจ็ต พุ่นลำผู้ไปแล้วพี่น้องไปอีแล้วลำผู้ เห็นบ่ไกลๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไปแล้วลำนะ นี่ เหลือลำนี้มีใครได้ไป สงสัยรอสัญญาณการบิน เบิ่ง พนักงานโบกมือลาคือแล้วบายบาย Hej då Tack så mycket ว่าล่ะภาษาสวีเดน เว้าปานเว้าเป็นเนาะ งูๆปลาๆแล้วพี่น้องเอ้ย Snake Fish เบิ่งมันสิเลี้ยวเนาะเลย ถ้าเบิ่งมันสิเลี้ยว โอ้ลำพูนเลี้ยวแล้วพี่น้องเห็นว่าพุ่นไกลๆพุ่น เลี้ยวแล้วกำลังสิ บินแล้วลำพู นี่นี่นี่พี่น้องอ๋อแล้วคำนี้ โอ้คือโหปลาไหลนี่เว้ย เบิ่งเบิ่งมันสิเลี้ยวนะเลยเบิ่ง เลี้ยววะโอ้เลี้ยวได้เสย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เลี้ยวได้เสยพี่น้องนี่ เออมันเลี้ยวล้อหน้าเนาะล้อหลังก็อยู่กับที่ อืม อันไกลๆพวกก็เครื่องบิน เค แอล เอ็ม ของ เนเธอร์แลนด์ ไกลๆบนพี่น้องคน ของเนเธอร์แลนด์ กำลังสีบินแล้ว อันนี้ก็ของสายการบินสวีเดน นี่ กำลังสีขึ้น ไปแล้วไปรันเวย์แล้ว นี่โอ้ทรงนี้เครื่องบินบินตลอดในทางนี้ นานๆเถอะพี่น้อง เพราะว่า แต่ก่อนนี่หลายกว่านี้อีก ทุกนาทีทุกนาทีเลย ตอนนี้มันสไตร์มันก็เลยมีมีค่อยมีเครื่องบินขึ้น เห็นข่าวว่าเขาเจ้าอ่าขอล้มละลายบ่ ตอนนี้เราก็อยู่เทิงๆบ่อนเบิ่งเครื่องบิน ทางสนามบินเพิ่นเฮ็ดไว้ เพื่อผู้โดยสารแก้เซ็ง เพราะว่า ถ้าเครื่องบินโดรน นี่เบิ่งลำนี้พี่น้อง ลำนี้กำลังเฮาเกต กำลังเฮางงช้าง เออเนาะ แต่ละลำนี่ มีธรรมดาได้พี่น้องแต่ละลำนี่มีแต่ลำใหญ่ๆ นี่กำลังเฮา บ่อนจอดหลุมจอดภาษาเพิ่นเอิ้นบ่อนหลุมจอด ลำนี่ก็ใหญ่นี่มีแม่นลำนี่น้อยได้นี่ เบิ่งดีๆพี่น้องนี่มีแม่นลำนี่น้อยได้นี่ เบิ่งกัปตัน แล้วก็พนักงานสองคนหนึ่งไหม พนักงานภาคพื้นดินเขาเอิ้นภาคพื้น มีแม่นพนักงานถึงเครื่องบิน นี่เบิ่งเขาเจ้าสิจอดได้ป่ะนี่ จึ๊บหนุนล้อ แล้วก็เสียบสาย สายน้ำมันหรือสายไฟ หรือว่าสาย อ่าเครื่องปรับอากาศพี่น้อง มีเพื่อฮู้จักกระบอกนี่เด้อเขาเจ้าเสียบสายพี่เหลือนั่นน่ะน่ะกำลังเสียบสายอยู่นะ นี่ เราก็ได้เห็นการจอดเครื่องบิน ปกติก็มีค่อยได้เห็นเด้การจอดเครื่องบิน ให้พี่น้องได้เห็นเนาะอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องลำนะกำลังสิขึ้น นี่เห็นว่าพี่น้องนะ โอ้ฟินแอร์พี่น้องฟินแอร์ของประเทศฟินแลนด์ กำลังสิขึ้นตืด นานปั๊บหัวขึ้นแล้วพี่น้อง ไปประเทศฟินแลนด์บายบาย อันนี้ก็สนามบินออลันดา มื้อนี้ฝนก็เป็นตะตก เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเอามื้อนี้ก็พอส่ำนี้สบายดี